ดอกไม้ มันลอยไปกับ กองหญ้า หญ้ามันลอยไปกับน้ำนกตัวนั้นก็ เกาะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย หญ้าจ้า บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เขียว กอนั้นลอยไปไหนมันก็ลอยไปตาม <laughs> ใครเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่าจ๊ะ มีนกตัว ตัวหนึ่ง นกบินนะ บรรยากาศนกบินตอนเย็นๆแล้วบินไปแล้ว ดูเขาบิน ดูเขาบินนะ มาใกล้ๆเราแล้ว มันจะบิน แวกแวกแวก ดูสวัย ให้ลมพัดปลิวสวัยนะเนี่ย ให้ได้เห็นกันเด้อ ไหลมาอีกแล้ว ไหลมาอีกแล้ว ไหลมา ไหลมาอีกแล้วนะจ๊ะ ให้ดูนะนะ น้ำมันไหลไป หญ้า กอนี้มันก็ไหลไปนกก็เกาะอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ยอมบิน บินหนีเนาะ อยู่ท้องฟ้า นี่มันลอยมากับน้ำในตัวนั้นนะ มันไม่ยอมไปไหน นกมันบิน น้ำไหลลง น้ำบางปะกงมา มาถึงนี่เนาะ เนี่ยน้ำบางปะกง ดูนกตัวนี้ซูมมาใกล้ๆอีกนกตัวนี้ มันมาใกล้ๆเราแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย นกบินนะ บรรยากาศนกบินตอนเย็นๆ โอ้ไปกับไอวิน นึกว่าไปคนเดียว เห็นเรามาถ่ายมันก็บินหนีเรา นู่นนู่นไปเกาะอยู่กอ กอใหญ่แล้วหนูเห็นกอนั้นลอยไปไหนมันก็ลอยไปตาม <laughs> ใครเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่าจ๊ะ มีนกตัว ตัวหนึ่ง อืม อืม ยอดหญ้าปลิวเห็นไหมคะ ซูมให้ดูไกลๆสวัย ให้ลมพัดปลิวสวัยนั่นนะ ให้ได้เห็นกันเด้อ เอ๊ะบินไปแล้วดูเขาบิน ดูเขาบินนะ ไหลมาอีกแล้วไหลมาอีกแล้ว ไหลมาไหลมาอีกแล้วนะจ๊ะ ให้ดูนะ ดอกไม้ นะ น้ำมันไหลไปหญ้า กอนี้มันก็ไหลไปนกก็เกาะอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ยอมบิน บินหนีเนาะมาใกล้ๆเราแล้ว มันจะบิน แวกแวกแวก มันมาใกล้ๆเราแล้วเนี่ยตัวเนี้ยน้ำไหลลง น้ำบางปะกงมา มาถึงนี่เนาะ เนี่ยน้ำบางปะกง ดูนกตัวนี้ซูมมาใกล้ๆอีกนกตัวนี้ เห็นเรามาถ่ายมันก็บินหนีเรา นู่นนู่นไปเกาะอยู่กอ กอใหญ่แล้วหนูเห็น โอ้ไปกับเอวิน นึกว่าไปคนเดียว อืมต้นใบ ต้นไม้ปลิวพัดลมพัด ด้วยแรงลมเนาะ ต้านแรงลมไม่ได้ อยู่ท้องฟ้า นี่มันลอยมากับน้ำในตัวนั้นนะ มันไม่ยอมไปไหน นกบินนะ บรรยากาศนกบินตอนเย็นๆอยู่ท้องฟ้า นี่มันลอยมากับน้ำในตัวนั้นนะ มันไม่ยอมไปไหน บินตัวใหญ่มันเห็นเรา เห็นเรามา เห็นเรามาถ่ายมันมันก็เลยบินหนี แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ โอ้ไปกับเอวิน นึกว่าไปคนเดียว นะจ๊ะ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เขียว ดูสิ นกตัวนี้ตัวนกขยางตัวสูงนี่บินไปแล้ว บินไป ติดหรือเปล่าเนาะตาโต นกบินนะ บรรยากาศนกบินตอนเย็นๆ เห็น บินตัวใหญ่มันเห็นเรา เห็นเรามา เห็นเรามาถ่ายมันมันก็เลยบินหนี อืม มันมาใกล้ๆเราแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมาใกล้ๆเราแล้ว มันจะบิน แวกแวกแวก แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ยอดจ้าปิว เฮ้ย หัวไหม น้ำไหลน้ำขึ้นน้ำลง น้ำกำลังไหลลง ควักควักควักเสียง เห็น ไหลมาอีกแล้วไหลมาอีกแล้ว ไหลมาไหลมาอีกแล้วนะจ๊ะ ให้ดูนะ แค่นี้ก่อนนะคะ มาให้ดูบรรยากาศท้อง ท้อง ตามคลองแล้วบินไปแล้วดูเขาบิน ดูเขาบินนะ ดอกไม้ บินตัวใหญ่มันเห็นเรา เห็นเรามา เห็นเรามาถ่ายมันมันก็เลยบินหนี อยู่ท้องฟ้า นี่มันลอยมากับน้ำในตัวนั้นน่ะ มันไม่ยอมไปไหน มันมาอีกแล้ว มันมา มันมาอีกแล้ว มันมาแล้วบินไปแล้ว ดูเขาบิน ดูเขาบินนะ ตะจี ดอกไม้ อยู่ท้องฟ้า นี่มันลอยมากับน้ำในตัวนั้นน่ะ มันไม่ยอมไปไหน ติดหรือเปล่าเนาะตาโต